สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายจะชวนทุกคนมาปรุงดินเก็บไว้ใช้เองนะคะ ก็เหมือนทุกครั้งค่ะ เวลาที่เราจะปลูกผักนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่ต่ายจะปลูกผักในกระถางนะต่ายก็จะมีการปรุงดินแบบนี้ค่ะ ทุกคนวัสดุอุปกรณ์ก็จะเป็นพวกวัสดุที่หาได้ง่าย ๆ ค่ะ วันนี้ต่ายจะใช้เป็นเศษผักเหลือๆจากในครัวนะคะ เนี่ยค่ะ เศษผักเศษเปลือกผลไม้ค่ะ ได้เก็บใส่ถุงไว้นะคะต่ายจะนำมาร่วมในการปรุงดินครั้งนี้ด้วยค่ะ เปลือกมะม่วงค่ะทุกคน เปลือกเปลือกมะม่วงเขียวเสวยนะคะ เนี่ยแล้วก็มีพวก เศษผักช้ำๆนะคะ ที่ทานไม่ได้แล้วนะคะ ก็เอามาปรุงดินด้วยค่ะ พวกนี้เป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดีนะทุกคน พวกเศษผักเศษเปลือกผลไม้เนี่ยเขาจะเพิ่มธาตุอาหารในดินได้ดีมากเลยนะคะ พอเราปรุงไปหมักไปเกิดการย่อยสลายก็กลายเป็นปุ๋ยค่ะ เป็นอินทรีย์วัตถุชั้นดีเลยนะคะ ลดขยะในบ้านด้วยนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทิ้งค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ พวกเศษผักเศษอะไรเอ่อพวก ผักกระถินนะคะ ผักสะเดาต่างๆนะคะ นี่เอามาใช้ได้เลยค่ะ ในกะละมังนี้นะคะต่ายจะปรุงดินถุงนะนี่ค่ะ ดินถุงที่ซื้อมานะคะ เดี๋ยวต่ายจะแกะให้ดูว่าทำไมเราต้องปรุง ทำไมเราจะต้องปรุงดินถุงก่อนใช้นะนี่ค่ะ ดินถุง ที่เราซื้อมา สารอาหารมันไม่ครบค่ะทุกคนถ้าเรานำดินตัวนี้มาปลูกเลยนะ พืชอาจจะเจริญเติบโตให้ค่ะ แต่อาจจะไม่แข็งแรงแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะแคะแกรนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ดินไม่ได้สมบูรณ์นะก็ดูไปแล้วอาจจะมีดินผสมกับแกลบดำผสมกับขุยมะพร้าว แล้วก็ปุ๋ยคอกนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ แล้วลองนึกดูนะคะ ถ้าเราเอาดินเนี้ยไปอัดแน่นๆในกระถางรดน้ำไปเรื่อยๆ มันก็ยิ่งแต่แน่นยิ่งแต่แน่นค่ะ รากก็อาจจะชอนไชได้ยากนะ นี่ก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำไมจะต้องปรุงดินก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ อ่าเริ่มต้นเลยนะคะ นี่ตัวนี้ขาดไม่ได้ค่ะ เป็นปุ๋ยค่ะ จะใช้เป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้ว หรือปุ๋ยคอกที่ไม่ได้ผ่านการหมักก็ได้ หรือจะเป็นปุ๋ยหมักในตะกร้าก็ได้นะคะ วันนี้ต่ายใช้เป็นปุ๋ยหมักใบไม้แห้งค่ะ ที่ต่ายทำในตะกร้านะเนี่ยค่ะ ตัวนี้ผ่านการหมักแล้วเรียบร้อยค่ะ เทลงไปเลย แกลบเก่าค่ะทุกคนนี่เป็นแกลบเก่าค่ะ เทลงไปเลย กาบมะพร้าวสับค่ะ เปลือกกล้วยค่ะนี่ค่ะ ใครไม่มีไม่เป็นไรนะ ใช้ตามที่มีได้เลยนะคะ ใครมีเปลือกไข่เอาเปลือกไข่มาร่วมหมักด้วยนะคะ แต่วันนี้ต่ายไม่มีเปลือกไข่นะ ใบไม้แห้งค่ะ เอามาใช้ในการปรุงดินด้วยเลยค่ะ ดินที่เราจะนำไปปลูกพืชปลูกผักจะได้ไม่หนักจนเกินไป จะได้เบาจะได้โปร่งค่ะ เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าไปเลย เทดินของเรามาเลยค่ะทุกคน ดินถุง เวลาต่ายปรุงต่ายจะปรุงทีละหนึ่งถุงนะคะ อ่า ตอนนี้ต่ายเห็นใบก้ามปูด้วยนะคะ ที่อยู่ในดินถุงนะคะ เขาอาจจะมีการแบบใส่ใบก้ามปูไปด้วยเนาะ นี่ค่ะ ใบก้ามปูเล็กๆนะคะ อ่า ก็จะมีผสมของอินทรีย์วัตถุบ้างค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เพียงพอที่จะเอาไปปลูกพืชปลูกผักเลยนะทุกคนดูสิคะ เนี่ย ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆดินแน่นแน่นอนเลยนะ ดินแน่นกระถางนะคะ อ่า นี่ค่ะ แล้วก็เศษอาหารของเราค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน นี่ มีเยอะก็ใช้เยอะได้เลยนะคะ ลดขยะในบ้านด้วยค่ะ มัลเบอรี่นะคะ นี่ค่ะ ลูกหม่อน พอดีว่าเยอะมากเลยนะ ที่ได้มานะคะ แล้วก็ชิ้นไหนที่ใหญ่ๆนะ เราก็หักให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตัดให้เล็กลงหน่อย เนี่ย ก้านคะน้ายาวๆแบบนี้ค่ะ ก็หักเขาหน่อย แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างค่ะ ให้เข้ากันเลย เนี่ย อันไหนที่จับตัวเป็นก้อนนะคะ เราก็แยกเขาหน่อย นี่ค่ะ เราก็จะได้ดินที่มีทั้งปุ๋ยทั้งอินทรีย์วัตถุมากขึ้นค่ะ ปรุงดินทุกครั้งก่อนใช้นะคะ ปลูกอะไรก็งามค่ะทุกคน ดินที่ปรุงเองนะคะ ปลูกพืชผักงามค่ะ ปลูกผักสลัดก็ได้นะคะ คะน้ากวางตุ้งผักบุ้ง ไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ดินสูตรนี้ได้เลยนะ คือปลูกได้ทุกอย่างเลยค่ะ เอาไปปลูกในกระถางได้เลย ใครที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ก็ปรุงในกะละมังเหมือนต่ายอย่างเงี้ยค่ะ ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะ แล้วก็พยายามใช้อินทรีย์วัตถุที่ตัวเองมีค่ะ อ้าว คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะรดด้วยน้ำนะคะ น้ำที่เราจะรดในวันนี้นะ ก็ให้ผสมจุลินทรีย์ลงไปด้วยค่ะ เขาจะได้กระตุ้นให้ทุกอย่างเกิดกระบวนการหมักเกิดกระบวนการย่อยสลายอยู่ในนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวต่ายก็จะเตรียมน้ำนะคะ ใส่บัวรดน้ำนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาราดรดกองดินกันค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ต่ายก็ได้เตรียมน้ำนะคะ มาใส่ในบัวรดน้ำเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยค่ะ ปริมาณน้ำก็คือเกือบเต็มนะ นี่ วันนี้ต่ายจะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ นี่ค่ะ ที่ทำอยู่ในแกลลอนหกลิตร อ่า เราจะเทลงไปเลยนะคะ กะกะเอานะคะทุกคน จะใส่ไปสักประมาณ หกร้อยมลนะคะ นี่ หกร้อยมลถึงหนึ่งลิตรนะคะ ใส่ไปเลย นี่ค่ะ เข้มข้นเลยนะคะ ให้เกิดกระบวนการหมักอยู่ในดินนี้เลยนะคะ เวลาเรานำดินไปปลูกอะไรก็จะได้งามๆค่ะ เอาละค่ะ เวลาเราเทลงไปเนี่ย ก็อย่าเพิ่งเทเยอะนะ เพราะว่าเราจะต้องเช็คความชื้นของดินที่เราหมักด้วยนะคะ ว่าความชื้นโอเคไหม อ่า เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเช็คความชื้นก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ใครที่ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใหม่ๆนะคะ อาจจะยังไม่คุ้นชินกับกลิ่นนะ กลิ่นเขาค่อนข้างแรงค่ะทุกคน แต่พอดีว่าต่ายใช้งานเขาบ่อยนะคะ เลยเริ่มชิน ชินกับกลิ่นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าก็ไม่ได้เหม็นเท่าไหร่นะคะ แต่ครั้งแรกที่ต่ายทำเนี่ย ก็ต้องยอมรับค่ะว่า โอ้โห กลิ่นแรงเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราเช็คความชื้นก่อนค่ะทุกคน อ่าหยิบมาปั้นนะคะ ปั้นเป็นก้อน อ่าแล้วก็ดูว่า เขาอยู่ทรงไหมไม่แตกนะคะ อ้าวโอเคค่ะ เทไปพอดีเลยนะคะ แล้วเราก็หมักแบบนี้ค่ะ ห้าถึงเจ็ดวันนะคะจริงๆอยากให้หมักเจ็ดวันไปเลยแต่ถ้าใครด่วนใช้ก็ห้าวันนะ แล้วก็หาพลาสติกมาคลุมค่ะ เป็นกระสอบปุ๋ยนะคะเป็นฝาโอ่งฝาถังอะไรก็ได้นะเอามาคลุมไว้ ให้เขาได้เก็บความชื้นค่ะนี่คือเหตุผลที่เราต้องคลุมนะคะก็คือให้ความชื้นยังอยู่ไม่ระเหยออกไปนั่นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการปรุงดินนะคะทุกคนใครมีเศษผักเศษผลไม้ไม่ต้องทิ้งค่ะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์แบบนี้ละค่ะทุกคนเอามาปรุงดินก็ได้เอามาทำปุ๋ยหมักในตะกร้าก็ได้นะคะเนี่ยค่ะได้ประโยชน์แล้วก็เป็นดินที่เราปรุงเนี่ยเอาไปปลูกอะไรก็งามค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ